สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาพบกับอ๋อมกันค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ในหัวข้อทำไมต้องทานคาเคาแมสและคาเคาแมสมีประโยชน์ยังไงค่ะ เอาละค่ะสำหรับเจ้าคาเคาแมสนั้นนะคะอ๋อมบอกเลยว่าเกิดขึ้นมาจากการที่เรานำเมล็ดโกโก้เข้าเครื่องโม่นะคะ เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง ฉะนั้นแล้วคาเคาแมสที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ มีทั้งเนื้อโกโก้ค่ะ รวมถึงนะคะมีนะคะไขมันโกโก้อยู่ในนี้ด้วยอ่าทั้งเนื้อโกโก้และไขมันโกโก้อยู่ในนี้จะมีประโยชน์มากน้อยยังไงนั้น ตามชมกันเลยค่ะ
รู้หรือไม่คะว่าคาเคาแมสหรือที่บางคนเรียกกันว่าโกโก้แมสเป็นส่วนประกอบหลักในช็อกโกแลตที่ทำมาจากเมล็ดคาเคาที่ถูกบดจนกลายเป็นของเหลว ประกอบด้วยไขมันโกโก้และเนื้อโกโก้ ซึ่งทำให้มีสารอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระสูงเลยล่ะค่ะ ประโยชน์ของคาเคาแมสนะคะหนึ่งเลยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง คาเคาแมสมีสารฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันเซลล์จากการถูกทำลายค่ะ และยังช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือด เพราะว่าสารฟลาโวนอยด์ในคาเคาแมสนั้นนะคะ ช่วยเสริมการไหลเวียนเลือด ลดความดันโลหิต และความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจค่ะ ส่งเสริมสุขภาพสมองค่ะ การบริโภคคาเคาแมสอาจช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมอง เพิ่มสมาธิและความจำ เนื่องจากฟลาโวนอยด์สามารถเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังสมองค่ะ และยังส่งเสริมอารมณ์ คาเคาแมสมีสารที่ช่วยเพิ่มสารเคมีในสมอง เช่น เซโรโทนิน และเอนโดรฟิน ซึ่งช่วยคลายเครียดและเพิ่มความสุขค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน สารต้านอนุมูลอิสระในคาเคาแมสยังช่วยเพิ่มความสามารถในการต้านเชื้อโรคของระบบภูมิคุ้มกัน โปรตีนคาเคาแมสมีโปรตีนช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อในร่างกายค่ะ และยังมีไขมันนะคะ ที่เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวหลายชนิดอีกด้วยแหละค่ะ เช่นกรดโอเลอิกที่เป็นไขมันดี เช่นเดียวกันกับไขมันที่พบในน้ำมันมะกอกค่ะ และก็มีคาร์โบไฮเดรตในปริมาณต่ำ และก็มีไฟเบอร์ที่ช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบย่อยอาหาร และยังช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดอีกด้วยแหละค่ะ นอกจากนั้นแล้วยังมีแร่ธาตุนะคะแมกนีเซียมช่วยในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ มีธาตุเหล็กค่ะสำคัญต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง มีแคลเซียมช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน แล้วก็มีวิตามินอ ีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย มีวิตามิน บี รวม อาทิเช่น วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และไนอาจิน ซึ่งช่วยในกระบวนการเผาผลาญอาหารและให้เป็นพลังงานอีกด้วยล่ะค่ะ นอกจากนั้นยังมีคาเฟอีนในปริมาณที่เล็กน้อยนะคะ ช่วยเพิ่มความตื่นตัวและทำสมาธิ รวมถึงค่ะ มีทรีโอโบรมีนช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง ช่วยเพิ่มความตื่นตัว แต่ไม่รุนแรงเท่ากับคาเฟอีนนะคะ และยังมีคุณสมบัติในการขับปัสสาวะและขยายหลอดเลือดอีกด้วย นอกจากนั้นและยังมีกรดไขมันโอเมก้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าสามหรือโอเมก้าหกที่จำเป็นต่อการทำงานของสมองและการป้องกันโรคเรื้อรังอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีโฟเลตที่มีความสำคัญในการสร้างเซลล์ใหม่ โดยเฉพาะในช่วงตั้งครรภ์ค่ะ แล้วก็มีโพแทสเซียม ช่วยรักษาสมดุลน้ำในร่างกายและความดันโลหิตค่ะ คาเคาแมสจึงไม่เพียงแต่มีรสชาติที่ดี แต่ยังเป็นแหล่งสารอาหารและสารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายด้าน แต่ต้องบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ เนื่องจากว่ามีพลังงานและไขมันสูงค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เรายังใช้คาเคาแมสนะคะในการผลิตช็อกโกแลตอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นดาร์กช็อกโกแลต มิลค์ช็อกโกแลต และทำเครื่องดื่มโกโก้นะคะ รวมถึงค่ะยังทำเบเกอรี่และขนมหวานอีกด้วยค่ะสำหรับคนที่ทานคาเคาแมสได้นะคะ ทานได้ตั้งแต่น้องๆอายุตั้งแต่ สาม ขวบขึ้นไปได้เลยค่ะ และก็ผู้ที่ทานวีแกนทานคีโตทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้ด้วยนะคะ แต่คาเคาแมสค่ะก็ยังมีข้อควรระวังนะคะสำหรับผู้ที่แพ้คาเคาหรือช็อกโกแลตค่ะไม่ควรทานนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีความไวต่อคาเฟอีนค่ะ เนื่องจากคาเคาแมสนะคะมีคาเฟอีนอยู่ค่ะ แล้วก็ที่ระวังอีกหนึ่งท่านนะคะ คือผู้ที่มีปัญหาด้านไตหรือโรคไตค่ะ เพราะคาเคาแมสมีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสในปริมาณที่สูง ซึ่งอาจเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่มีโรคไตหรือการทำงานของไตที่ไม่ดีได้ค่ะ แล้วก็น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สาม ปีนะคะ เพราะว่าการบริโภคคาเคาแมสอาจไม่เหมาะสมเนื่องจากมีคาเฟอีนและสารกระตุ้นอื่นๆค่ะ
สำหรับ Chocolasia เราก็มีเจ้าคาเคาแมสนี่เลยนะคะ อยู่ด้านหน้าของคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นคาเคาแมสนะคะที่มาจากประเทศโกดิวอร์ต้องบอกเลยว่าตัวนี้จะหอมละมุนละไมมากๆ เป็นหอมแบบแนววานิลา แล้วก็หอมมะพร้าวอ่อนๆนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีถั่วนัตตี้ตามด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้ทานได้ง่ายมากๆ สามารถที่จะตุ๋นทานได้ปกติได้เลย หรือว่าจะชงทานในน้ำร้อนก็ได้ใส่คาเคาแมสเข้าไปในน้ำร้อนนะคะ แล้วก็คนคนคนน้อง แต่ว่าเขาจะละลายไม่หมดนะคะ เนื่องจากว่าเขามีไขมันโกโก้อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ หรืออีกวิธีนึงค่ะคือใส่เข้าไปในน้ำร้อนเลยนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องปั่นปั่นเขาค่ะ แค่นั้นเราก็สามารถที่จะทานเจ้าคาเคาแมสเป็นเครื่องดื่มได้แล้วล่ะค่ะ หรือใครสะดวกทานเล่นก็ได้นะคะนะคะวันนี้นะคะออมขออนุญาตนะคะ ไปทานคาเคาแมสก่อนนี่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ